สวัสดีค่ะ สาม วิชาฆ่าความกลัวที่ได้ผลที่สุดมือใหม่ออนไลน์ต้องรู้ วันนี้ครูคีโอจะมาบอกวิธีการฆ่าความกลัวที่ได้ผลที่สุดครูคีโอก็ได้ทำมาแล้ว จากที่ตัวเองก็เคยเป็นมือใหม่มาก่อน จนปัจจุบันทำออนไลน์มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เลยรู้และค่อนข้างเข้าใจมือใหม่ออนไลน์มากๆ อะไรที่มันเป็นเหมือนตัวฉุดลั้งคุณ มันทำให้คุณอะไม่สามารถทำออนไลน์ได้ก้าวกระโดดได้อย่างเต็มที่ ทั้งมีลูกค้าลูกศิษย์เข้ามาอยู่ในโปรแกรมเยอะขึ้น เราเลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วความกลัวขั้นพื้นฐานของคนเรา มันจะมีทั้งหมด หก ความกลัวที่เป็นความกลัวขั้นพื้นฐาน ตรงชาร์ตนี้คุณจะเห็นว่าโซนเขาเรียกว่า comfort zone ที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก็คือรูปที่ครูคีโอแนบมาให้นี่ใช่ไหมคะ เวลาที่เราอะจะขยายตัวเองออกไป เราอะเติบโตขึ้นแน่นอนว่าเราอะจะต้องขยายตัวเองออกไปจาก comfort zone fear zone นะคะ learning zone ไปถึง growth zone growth zone ก็คือเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะพาคุณไปสู่การเติบโตในเรื่องต่างๆ แต่แล้วยังไงเราจะถึงไปถึงตรงนี้ได้ ส่วนใหญ่จะมีความกลัวที่เป็นความกลัวขั้นพื้นฐาน ความกลัวหกอย่างที่เราจะต้องมี จะมีกลัวยากจน กลัวคำวิจารณ์ กลัวเจ็บป่วย กลัวสูญเสียความรัก กลัวแก่ และก็กลัวตาย เป็นหกความกลัวขั้นพื้นฐานที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีตลอด แต่ขึ้นอยู่กับว่าความกลัวในแต่ละสิ่งที่เรามีในแต่ละช่วง stage ของชีวิตดีกว่า ในแต่ละช่วงของแต่ละชีวิตเผชิญความกลัวอะไรบ้าง คุณอาจจะเป็นวัยรุ่นอยู่ คุณอาจจะกลัวกลัวคำวิจารณ์ พอคุณแก่ขึ้นมาหน่อย คุณอาจจะบอกว่าคุณกลัวความเจ็บป่วย พอคุณเกษียณ คุณอาจจะบอกว่าคุณน่ะกลัวความแก่ แต่พอช่วง แปดสิบ เก้าสิบ คุณอาจจะบอกว่าคุณกลัวความตาย ความกลัวของเรามันจะมีอยู่ตลอดเรื่อยๆ แต่คราวนี้เนี่ยเราอ่ะจะสามารถเปลี่ยนความกลัวเราขยายออกไป ตรงนี้เนี่ยไปถึง growth zone เป็นเหมือนกุญแจที่จะพาคุณไปสู่การเติบโตในเรื่องต่างๆได้ เราจะพาตัวเองออกไปได้ยังไง ครูคีโอเลยวันนี้จะมาให้ สาม วิชาฆ่าความกลัวนะคะ ที่ได้ผลที่สุดมือใหม่ออนไลน์ต้องรู้ วิธีที่ชนะความกลัวได้เนี่ย คุณจึงจำเป็นที่จะต้องมีความกล้านะ เพราะถ้าไม่ลงมือทำก็จะทำให้เราอ่ะสูญเสียโอกาสในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการทลายความกลัวที่ดีที่สุดก็คือการลงมือทำ เพราะว่าถ้ายิ่งไม่ลงมือทำคุณจะสูญเสียโอกาสเลย คราวนี้มาดูนะคะว่าข้อแรกของการฆ่าความกลัวที่ได้ผลที่สุด และครูคีโอก็ใช้มาแล้ว ข้อแรกนะ คุณจะต้องยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ คุณน่ะจะต้องยอมรับว่าไม่มีใครบนโลกนี้สามารถสมบูรณ์แบบไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่คุณกระโดดออกไปจาก comfort zone ไปถึง growth zone คุณจะเห็นใช่ไหมว่าต้องผ่านกระบวนการของเส้นตรงนี้ จนมาถึงตรง growth zone ตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้แหละถึงจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะพาคุณไปสู่การเติบโตในเรื่องต่างๆ คุณต้องเอาตัวเองออกมาจาก comfort zone แล้วออกมาออกมาจนมาถึง growth zone ตรงนี้ให้ได้ คุณถึงจะสามารถโตในสู่สิ่งต่างๆได้ แต่ข้อแรกนะคะ นั่นคือคุณจะต้องยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ นั่นหมายความว่าไม่มีใครบนโลกนี้เลยสมบูรณ์แบบแม้กระทั่งตัวคุณเอง มันก็จะเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกที่ไขประตูออกมาทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันก็จริงนี่ พอคุณยอมรับได้ว่าตัวไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ตัวฉันเองก็ไม่ได้เป็นคนสมบูรณ์แบบ พอคุณยอมรับว่าคุณไม่ได้สมบูรณ์แบบแล้ว คุณก็จะเห็นว่าทุกๆเรื่องมันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่เราสามารถปรับตัวเองได้นะ มันแบบปรับปรุงตัวเองได้นะ ก่อนที่คุณจะยอมรับได้ว่าคุณไม่สมบูรณ์แบบ คุณจะต้องรู้ตัวเองก่อนนะว่า คุณมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง คุณอาจจะต้องเหมือนแยกออกมาเลยนะว่า ข้อดีข้อเสีย คุณอาจจะต้องเหมือนแบ่งออกมาเลยว่า ข้อดีข้อเสียของคุณทำยังไง คุณมีข้อดีอะไรบ้าง ข้อเสียอะไรบ้าง ครูคีโอก็ใช้วิธีการนี้นะ จากที่ตอนแรกเราเราต้องยอมรับก่อนว่าโอเคพอไม่มีใครสมบูรณ์แบบ คราวนี้มันต้องมันคือมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จนะ เพราะถ้าคุณไม่ยอมรับว่าตัวเราอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียอะไร คุณจะไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปได้ในสู่ที่จุดที่สูงขึ้น นั่นแปลว่าคุณต้องรู้ว่าเรามีข้อดีหรือข้อเสียอะไร คุณจะต้องเหมือน list มาเลยว่า ข้อดีข้อเสียของตัวเองคืออะไร อ่ะ ข้อดีของคุณคืออะไรบ้าง ถ้าคนที่คุณอาจจะบอกว่าข้อดีเอาของครูคีโอก่อนแล้วกันนะ เพื่อที่จะให้คุณนึกตัวอย่าง แล้วก็คุณจะได้รู้ว่าอ่ะตัวแม้กระทั่งตัวครูคีโอเองก็ไม่ได้ perfect ไปสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ก็มีข้อเสีย แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับให้ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของเราคืออะไรอ่ะครูคีโอเป็นคนที่อาจจะ list มาเลยว่าเราใจเย็น เราเห็นอกเห็นใจ เราเข้าใจความรู้สึก รับฟัง แล้วก็แก้ปัญหาเก่ง ก็คือมันเหมือนต้องบอกข้อดีมาก่อน เออ แล้วพอข้อเสียเราทำเราเป็นไงบ้าง ข้อเสียของเรา เราพูดไม่เก่ง แต่งตัวไม่เป็น ขี้อาย เนี่ย อันนี้คือมันเป็นข้อเสียส่งผลในเรื่องของการทำออนไลน์ใช่ไหม ทำภาพไม่สวย คือเราต้อง list มาให้เรารู้เลยว่าข้อดีข้อเสียของคุณมีอะไรบ้าง คุณจะได้รู้ว่าคุณจะต้องปรับปรุงตรงไหน ทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้บ้าง และแน่นอนว่ามันจะเป็นผลดีในอนาคตนะ อย่างเช่นว่าพอคุณรู้ข้อเสียของตัวเอง นั่นแปลว่าคุณจะได้เอาข้อเสียตรงนั้นมาปรับใช้ได้ เพราะถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้ข้อเสียของตัวคุณเลย คุณจะไม่รู้วิธีการที่จะแก้ปัญหาได้ ข้อแรกคือข้อที่สำคัญมากๆเลยนะ นั่นคือคุณต้องยอมรับเลยว่าสมบูรณ์แบบไปได้ทุกเรื่อง อ่า โอเค ข้อที่สองก็คือเรียนรู้ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นกราฟ เวลาที่เราเผชิญกับความกลัวเนี่ย แน่นอนว่าคุณจะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง คุณจะหาแต่ข้อแก้ตัวให้กับตัวเองเนี่ย แล้วคุณก็จะ คุณก็จะโทษสิ่งอื่นๆ ก็คือเขาเรียกว่ามันจะมีสิ่งอื่นๆมากระทบ คุณก็จะรู้สึกว่าเป็นกังวลง่าย แคร์ความคิดเห็นคนอื่นเยอะ นั่นแปลว่าคุณอยู่ใน fear zone อยู่ และคราวนี้พอข้อที่สองคุณจะต้องเรียนรู้นะคะ ก็คือการเพิ่มทักษะต่างๆให้ตัวเอง พอคุณ list มาแล้วว่าข้อเสียของคุณมีอะไรบ้าง เช่น คุณพูดไม่เก่ง แต่งตัวไม่เป็น ขี้อาย ทำภาพไม่สวย พอเขารู้ข้อเสียของคุณตรงนี้ พอข้อที่สองที่จะชนะความกลัวได้ คุณต้องเรียนรู้ เรียนรู้ในที่นี้ก็คือว่าคุณจะต้องเพิ่มทักษะต่างๆให้กับตัวคุณเอง นั่นแปลว่าคุณจะต้องฝึกการพูด ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณพูดไม่เก่ง คุณจะต้องฝึกการพูด พูดอะไรบ้าง อย่างเช่นว่าเราจะมีความกลัวอยู่แล้ว เวลาที่เราพูดไม่เก่ง แต่เราต้องมาทำออนไลน์ เราก็ฝึกการพูดโดยการพูดกับไลฟ์ โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าจะมีคนมาดูคุณกี่คนไม่กี่คน การไลฟ์ก็คือเป็นหนึ่งในกระบวนการอย่างหนึ่งที่จะทำให้ฝึกความมั่นใจตัวเอง คุณรู้ไหมคะว่าการไลฟ์ที่คุณออกมาไลฟ์เนี่ย มันจะทำให้คุณอะได้ฝึกความมั่นใจตัวเอง คุณต้องเอาชนะความกลัวในเรื่องนี้ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจคำวิจารณ์ว่าเออจะมีคนมาดูฉันไหมกี่คน แต่อย่างน้อยให้คุณคิดว่ามันจะช่วยทำให้ความกลัวของคุณน่ะมันถูกตอกย้ำความมั่นใจยิ่งขึ้น เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าข้อเสียของคุณคือการพูดไม่เก่ง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องฝึกพูดโดยการออกมาไลฟ์ ออกมาทำคลิป ถ้าคุณรู้สึกว่าการเตรียมอุปกรณ์มันเป็นเรื่องยุ่งยาก คุณก็ต้องมาทำคลิป โดยใช้อุปกรณ์แค่มีมือถือ ถ้าสำหรับคนเริ่มต้นนะ คน advance ขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นกล้อง ก็คือเอามาตั้งแล้วก็ลองฝึกพูดกับตัวเองดูเลย คุณทำภาพไม่สวย แน่นอนว่าพอมาเป็นกระบวนการของการเรียนรู้แล้ว ทักษะที่คุณจะต้องเพิ่มเข้ามา อ่ะ คุณก็ต้องไปฝึกการทำสิ ครูคีโอก็เป็นหนึ่งคนในตอนเริ่มต้น day one ในการทำออนไลน์ ก็ทำภาพไม่สวยเหมือนกันนะคุณ คือภาพนี่คือเราไม่รู้หรอกว่าภาพเราสวยหรือไม่สวย แต่ว่าเราจะเรียนรู้ได้ทันทีจากการที่เราได้ลงมือทำมาตั้งแต่ day one คุณจะเห็นเลยว่ามันมีวิวัฒนาการจะเกิดการเรียนรู้ในการทำ ภาพแรกคุณออกมา มันก็ไม่มีใครทำสวยหรอก แต่ว่าคุณก็จะเรียนรู้ได้จากมันโดยการที่โอเค เราทำบ่อยๆนานๆเข้า วันที่หนึ่ง หนึ่งวันผ่านไป หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป หนึ่งเดือนผ่านไป สองเดือนผ่านไป หกเดือนผ่านไป หนึ่งปีผ่านไป เราย้อนกลับไปดู เออภาพมันดีขึ้น สวยได้จริงๆ มันเป็นกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งคุณจะต้องมี มันจะต้องเข้ามาเป็นกระบวนการ learning zone ก็คือการเรียนรู้ นี่คือเป็นหนึ่งในกระบวนการที่คุณจะต้องฝึกฝนและพัฒนานะคะ รู้จักเผชิญกับปัญหา นั่นหมายความว่ามันก็เป็นกันหนึ่งในกระบวนการของทักษะของการเรียนรู้นั่นแหละค่ะ ทักษะสำคัญก็คือการที่เราจะเรียนรู้ได้ มันก็คือการเพิ่มทักษะในเรื่องที่คุณกลัวในเรื่องที่เป็นข้อเสียของคุณที่คุณ list มา โอเค แต่ว่าเนี่ยเบื้องต้นคุณก็ต้องไป list มานั่นแหละว่ามันมีอะไรบ้าง พอคลิปไม่สวยคุณก็ต้องฝึก ไลฟ์ไม่คล่องก็ต้องฝึก หาสถานที่ไม่ได้ก็ต้องฝึก เพราะทุกอย่างทุกกระบวนการมันเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนกันได้ มันเป็นข้อดี มันเป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนกันได้นั่นเอง ข้อสามคือคุณต้องเปลี่ยนมุมมองเมื่อเผชิญหน้ากับการตัดสินใจ เพราะว่าเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจอะไรต่างๆ แน่นอนว่ามันจะเกิดเป็นความแบบความกลัวความวิตกกังวล อย่างเช่นว่าคนมือใหม่ออนไลน์นะ มันจะต้องแบบมีความรู้สึกว่าฉันทำจะดีไหม ออนไลน์เนี้ยจะเห็นผลไหม มันจะ work จริงๆสำหรับฉันไหม แต่พอคุณน่ะปรับมุมมองใหม่ ถ้าสมมติว่าเพื่อนคุณกำลังจะก้าวเข้าไปทำออนไลน์ แล้วเขามาถามความคิดเห็นของคุณ คุณจะให้ความคิดเห็นกับเขาว่ายังไง นี่คือเขาเรียกว่าเป็นการปรับมุมมอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจ คือไม่เอาตัวเองไปเป็นตัวบทละครตัวนั้นน่ะ ลองให้คนอื่นสวมบทละครตัวนั้นมาเป็นแทน คุณกำลังจะก้าวเข้ามาทำออนไลน์ คุณกลัวแน่นอนว่ามันจะได้ผลจริงไหม ฉันทำสำเร็จไหม จะมีคนดูฉันไหม จะมีคนชื่นชมฉันไหม เออ คุณจะแบบมีความกลัวเยอะแยะมากอยู่ในหัว คราวนี้คุณลองปรับใหม่ลองเปลี่ยนใหม่ดูซิว่า ถ้าสมมติว่าคุณให้เพื่อนคุณสวมบทบาท สวมหน้าที่ตรงนี้แทน โดยการที่เพื่อนคุณจะก้าวเข้ามาทำออนไลน์ เป็นมือใหม่บนออนไลน์ กำลังจะก้าวเข้ามาทำ คุณน่ะจะให้คำปรึกษาอะไรกับเพื่อนคุณ นี่แหละ พอคุณสวมหน้าที่ใหม่ตรงนี้ให้กับเพื่อนคุณ ครูคีโอมั่นใจมากว่าพอมุมมองมันเปลี่ยน คุณเอาตัวเองออกมาอยู่นอกปัญหาเรียบร้อยแล้ว เวลาที่คุณมองลงไป ในจุดตรงนั้น บางทีปัญหาที่คุณกำลังแบบกลัวเผชิญอยู่ อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้ คุณลองบอกครูคีโอมาสิว่า ถ้าสมมติว่าเพื่อนคุณเป็นมือใหม่ออนไลน์กำลังจะก้าวเข้ามาทำออนไลน์ คุณอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนคุณบ้าง นี่แหละคือจุดสำคัญมากๆ ทำให้แบบสามารถก้าวไปสู่บนโลกออนไลน์ได้ก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้น และบางทีคนที่ทำออนไลน์มือใหม่หลายๆ ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเข้าใจปัญหาพวกนี้นะ เวลาที่คุณก้าวเข้ามาทำออนไลน์มือใหม่อะมันจะมีความกลัวเยอะแยะมากมาย เพราะครูคีโอก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็มีความกลัวยอมรับเลยว่าตอนที่ก้าวเข้ามาทำออนไลน์นะ กลัวมากๆเลย กลัว กลัวเหมือนที่ทุกคนกลัวเลยเข้าใจมือใหม่ออนไลน์มากๆว่าเวลาที่คุณก้าวเข้ามาทำออนไลน์ตอนแรกๆนะ คุณจะเผชิญความกลัวอะไรบ้างมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ครูคีโอแบบ เอ๊ะ และอะไรที่มันเราสามารถก้าวข้ามผ่านความกลัวตรงนั้นมาได้ จนสามารถมาจับล้านแรกบนออนไลน์ได้ หก หลักได้ภายใน สี่ เดือนแรก และ เจ็ด หลักได้ภายใน สิบ เดือน มันจะมีวิธีการอะไรได้บ้างเราเราผ่านตรงจุดนั้นมาแล้ว เราเลยจะค่อนข้างเข้าใจมือใหม่มากๆ ที่จะทำยังไงให้ก้าวเข้าไปแบบโอเค มาความสำเร็จ คุณนึกออกไหมคะว่า เวลาที่คุณอยากจะสำเร็จบนลู่ทางออนไลน์ คุณทำได้ แต่คุณต้องไปเรียนรู้วิธีการกระบวนการ วิธีคิดของคนที่ทำออนไลน์ในช่วงเริ่มต้น คนที่ถ้าสมมติว่าคุณน่ะไปถามคนที่มีประสบความสำเร็จบนออนไลน์ ที่ได้หลักสิบล้านร้อยล้านแล้วบนออนไลน์ เขาจะให้แนวคิดวิธีการคิดของคุณอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่าคุณเปลี่ยนคำถามโดยการไปถามเขาว่าในช่วงเริ่มต้นของการทำออนไลน์ คุณทำยังไงที่ทำให้คุณน่ะก้าวข้ามผ่านในจุดแรกมาได้ นี่แหละค่ะครูคีโอจะพาคุณก้าวผ่านจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง เพราะถ้าเป็นคนที่เป็นมือใหม่ออนไลน์ คุณจะทำยังไงให้ก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ครูคีโอมีรวบรวมวิธีนะคะ ที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านตรงนี้มาได้ คุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแชมป์ เพราะว่าอีก step หนึ่งคือคุณจะได้ สิบ ล้าน ร้อยล้าน แต่ครูคีโอจะพาคุณก้าวข้ามผ่านจากจุดนี้มาจุดตรงจุดนี้ทำยังไงครูคีโอรวบรวมมาแล้วอยู่ในคอร์สมันจะเปิดใหม่ คอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ เป็นคอร์สใหม่ จะพาคุณจับมือทำจากคนที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลย พาคุณจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง มันควรจะต้องเป็นเรื่องอะไรบ้าง มันเหมือนกับที่ครูคีโอเคยบอกออนไลน์ต้องผ่านในช่วงกระบวนการแรก มันจะต้องอาศัยผ่านช่วงกระบวนการตัวนี้ครูคีโอใช้เวลาตั้งหกเดือน พยายามทุ่มเท โฟกัสกับมัน เลยเข้าใจมากๆว่าเวลามือใหม่ที่ก้าวเข้ามาทำออนไลน์ หลายคนน่ะจะไม่ผ่านช่วงเวลาตรงนี้ครูคีโอเลยสรุปเป็นสูตรที่จะพาคุณน่ะจับมือทำจากจุดแรกกระโดดมาอีกจุดหนึ่งทำยังไง รวบรวมไว้ในสัมมนาสด Super วี ไอ พี The Millionaire Online Fast Lane เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีออนไลน์ สอนมือใหม่ทำออนไลน์เงินล้าน ฉบับจับมือทำ ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำออนไลน์ คุณจะต้องทำยังไง จากจุดเริ่มต้นไปทำให้คุณมีรายได้ทั้งหมดทุกกระบวนการเลยนะ ว่าคุณจะทำอะไรได้บ้าง รายละเอียดอยู่ในตรงนี้นะ แล้วก็โบนัสแน่นอนว่าคุณจะได้พี่โอจะถ่ายทำคลิปความรู้ดูพรีเมียมคุณ สาม คลิป private coaching ให้รายละเอียดตามนี้เลยนะ ทักเข้าไปที่ ไลน์ โอ เอ ตรงนี้ได้เลย ทักเข้าไปถามทีมงาน ซึ่งรายละเอียดของ Super วี ไอ พี เราจะเรียนสดเจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ราคาเต็มอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าตอนนี้ Early Bird อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย คุณสามารถผ่อนชำระได้สูงสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน ถ้าใครเป็นมือใหม่และอยากเริ่มทำออนไลน์ไปพร้อมๆกัน จะพามือใหม่เรียนรู้กระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นไปทำยังไงให้ได้ล้านแรกบนออนไลน์ ด้วยวิธีการ แล้วก็จะพาคุณสอนจับมือทำทุกกระบวนการ ใครไม่รู้แพลตฟอร์มไหนคุณสามารถเรียนรู้ได้จากที่นี่ พาเปิดทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้คลิปความรู้พรีเมียม คุณรู้ว่าครูคีโออ่ะสอนทำคลิปรับถ่ายและต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียม คุณอยากมีคลิปความรู้พรีเมียม เพราะคุณเห็นผลลัพธ์จากลูกศิษย์และก็ลูกค้าครูคีโอแล้วว่าเอออยากมีคลิปพรีเมียม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าณปัจจุบันคุณจำเป็นที่จะต้องทำคอนเทนต์และไป Impact ต่อคนได้มากที่สุดก็คือคอนเทนต์ในรูปแบบของคลิป และหลายคนก็ยังหาสถานที่ไม่ได้ทำคลิปความรู้พรีเมียมไม่ได้ โอเคครูคีโอช่วยคุณได้เลยทันทีนะ โปรแกรมรับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียม โปรแกรมนี้มีอะไรบ้าง หาสถานที่ให้ถ่ายและนำคลิปคุณไปตัดต่อให้พรีเมียม หน้าเพจของครูคีโอเป็นยังไงคุณได้รับแบบนั้นทันทีเลย ปรับลุคให้คุณ ถ้าคุณไม่มีเสื้อผ้าที่นี่มีนะคะ ก็จะมี KeeOo Closet กับ KeeOo Runway ให้คุณได้ทางเช่าแล้วก็ซื้อได้เลย คุณมาแต่ตัวคุณจะสามารถมีคลิปความรู้พรีเมียม แพ็กเกจสามแพ็กเกจนี้แตกต่างกันไง แพ็กเกจแรกคือคุณเจอตัวครูคีโอหนึ่งครั้งถ่ายและตัดต่อคลิปให้ทั้งหมด สิบ คลิป หนึ่งหมื่นหกพัน บาท และแพ็กเกจที่สองก็คือเจอกัน สาม ครั้งถ่ายและตัดต่อคลิปให้ทั้งหมด สามสิบ คลิป สี่หมื่น บาท และแพ็กเกจที่สามเจอ ห้า ครั้งถ่ายให้ ห้าสิบ คลิป ทั้งหมด หกหมื่น บาท คุณเลือกได้เลยว่าคุณอยากได้แพ็กเกจไหน ถ้าซื้อแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งก็ตามภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครูคีโอลดให้ หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง แพ็กเกจ ให้ สอง สิทธิ์เท่านั้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ โอเค แต่ถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีการทำออนไลน์ที่ถูกวิธี แค่จะได้ คลิปเท่านั้น แต่คุณอยากทำไลฟ์เป็นหาสถานที่เป็น อยากเรียนรู้ออนไลน์ลึกๆ โปรแกรม Mini Mentor ที่ครูคีโอเป็นครูพี่เลี้ยงให้กับคุณ สอง เดือน คุณจะได้รับการ private coaching ให้ สอง ครั้ง ซึ่งครั้งหนึ่งมีมูลค่า ห้าหมื่นสี่พัน คุณจะได้รับไปเลย สอง ครั้ง ถ้าสมมติว่าครูคีโอเป็นครูพี่เลี้ยงให้คุณ สอง เดือน จริงๆ เราคุยกันตลอดระยะเวลา สอง เดือนอยู่แล้ว เพราะคุณจะได้รับไลน์ครูคีโอจะดูแลคุณเป็นระยะเวลา สอง เดือนนั้นมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ต่อครั้งอยู่แล้ว จะได้รับการถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียมจำนวน สามสิบ คลิป ซึ่งมีมูลค่า สี่หมื่น บาทครูโอจะสอนทำไลฟ์พรีเมียมกับคุณ มีมูลค่า สองหมื่นเก้าพัน บาทครูโอจะสอนการถ่ายทำคลิปความรู้พรีเมียมให้กับคุณ มีมูลค่า สองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมูลค่ารวมทั้งหมด มูลค่ารวมทั้งหมดคือ สองแสนหกพัน บาทถ้าคุณดูไลฟ์นี้ให้ราคาพิเศษในไลฟ์นี้นะราคา เก้าหมื่น บาท แคปหน้าจอนี้แล้วทักเข้าไปถามทีมงานได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจโปรแกรมรับถ่ายและต่อคลิปความรู้ดูพรีเมียม หรือว่าโปรแกรม Mini Mentor คุณสามารถผ่อนชำระได้สูงสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน คุณเลือกเอาแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งได้เลย เลือกดูว่าคุณสนใจแพ็กเกจไหน inbox เข้าไปถามทีมงานได้เลย วันนี้ครูคีโอไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็จัดการตัวเอง ถ้าคุณไม่ทำออนไลน์ไม่ได้แล้วนะ